ฝึกเข้าฝึกออก
เนาะเออ
เพราะว่า น้องยังระแวงนะคะ จะเข้าจะออกเราก็ต้องระวังนะคะทุกท่าน เหมือนเด็กนะคะ กว่าจะปรับจูนกันได้นะคะ กว่าจะเข้ากันได้
เอา
ต้องใช้เวลา สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พลายแก้ว พลายศักใบ บรรยากาศเช้าๆนะคะ
ครับผม
อยู่กับน้องบุญมี
นกเอาใคร เอาเอา เอาเนี่ยเอาดิเอาดิ เร็ว
หลังจากเก็บมูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสร้างความคุ้นเคยนะคะ โดยการ
โอ้ยัง
ป้อนกล้วยนะคะ ให้เขาชิน
เอา
ชินกับควานใหม่นะคะ
นก
น้องยังระแวงนะคะ ระแวง
ระแวงอยู่ครับพวกควัน
ก็เพิ่งมาอยู่สุรินทร์ได้หนึ่งอาทิตย์เองนะคะ ทุกท่าน ก็ยังระแวง เพราะว่าใหม่ทั้งคู่นะคะ ควานก็ใหม่สำหรับเขานะคะ ช้างก็ใหม่สำหรับควานนะคะ ก็ยังระแวงกันนะคะ ต้องคุ้นสร้างความคุ้นเคยกันเป็นเดือน ถึงจะคุ้นเคยกันนะคะ
ได้กล้องแล้ว เออเฮา เออเนาะเออ
การตบตบนี่คือ สร้างความคุ้นเคย อ่า แสนคำก็อยู่ด้านนู้นนะคะ
เออ
กำแพงนะคะ
เป็นมิติที่ดีนะครับนี่อย่างนี้
เพราะอะไรคะ
กลัว
<coughs> กลัว
แสดงว่าเขาจะเริ่มยอมเราแล้วครับ
ถ้าควานเข้าแล้วก็มีการ เยี่ยว
ใช่ครับ
เยี่ยวแบบนี้แสดงว่าคือเขายอมควานนะคะ แบบนี้คือยอมควาน
มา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  มา
ที่ถือหอกไว้เพื่อป้องกันอันตรายนะคะ ทุกท่าน เป็นช้างใหม่นะคะ
เอาเออเอาเออเอาเออ
ไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกท่านคะ
ก็ป้องกันไว้เฉย
คือเขาเป็นช้างใหม่นะคะ เราไม่ได้มีเจตนาใดๆเลย
ก็เราต้องมีครูบ้างนะครับเพราะว่าเราก็ ไม่รู้อันแน่ชัดว่านิสัยเขา มาดีหรือมาร้ายนะครับ
เขาจะมาสไตล์ไหนเรายังไม่รู้เชิงกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แค่ถือไว้นะคะ ทุกท่าน แล้วได้ จะจะออกฝึกเดินวันไหนคะ ได้เลิกได้วันหรือยัง
กลัวเอาผมไม่ถือก็ได้ครับ
อ่าน้องน้องน้องกลัวไม้สอยมดแดงนะคะ กลัวไม้สอยมดแดง
เฮ้ย
อ่า
เนาะ ไม่ได้เนาะ
ได้เลิกออกเดินวันไหนคะคุณพ่อ
พ่อเรือวันไหนครับพ่อ
โอ้ยประมาณวันสองวันก่อนเพราะว่าให้มันชินกับควานก่อนตอนนี้มันยังไม่ชิน
อ๋อ วันสองวันก่อนนะคะทุกท่าน
วันสองวันก่อนให้มันมันเข้า ฝึกหัด
เอา
ให้มันชินให้มันชินกันก่อนสองวันก่อน เราไม่ประมาท
อ่า อยู่ในความไม่
ช้าง
ชัวร์
ประมาทนะคะ
เราไม่ประมาท
เอาชัวร์ดีกว่าครับ
เราเอาแบบ
ค่ะ เราต้องฝึกเข้าฝึกออกกับเขาให้ชินก่อนนะคะ
ทุกเชือกเลยครับทุกเชือกทุกเชือกที่ได้มาต้องฝึกทุกทุกตัว ช้างที่ได้มาเราต้องฝึกทุกทุกเชือก
ค่ะ
เพราะว่าให้มันชินกับควาน
ให้ชินกับควานก่อนนะคะทุกท่าน ตอนนี้น้องก็กินเก่งนะคะ กินเก่ง กินหญ้า กินอ้อย กินสับปะรด
เอาเอา
กินเก่งมากเลย
เฮ้ย เอา
เดี๋ยวเรามารอดูนะคะ น้องจะได้อ้วนขึ้นนะคะ
เอาเอา
สมบูรณ์แข็งแรง อืม
เอาเอาเออ
เอา เอาเอาเอา
เอา เอา
เออมือตาที่มันปล่อยอยู่เลย
ฝึกเข้าฝึกออกนะคะ
เอา
เอา
ทุกท่านตอนนี้
เอา
เราต้องฝึกเข้าฝึกออก
เอาเออ
เพราะว่า
เอานี่เอา
น้องยังระแวงนะคะ
เอาเออเอา
เอาเอาเอา
จะเข้าจะออกเราก็ต้องระวังนะคะ ทุกท่าน
เอานี่
เหมือนเด็กนะคะ
เอาเออเอา
กว่าจะปรับจูนกันได้นะคะ กว่าจะเข้ากันได้
เอาเออเอา
เอา
ต้องใช้เวลา ก็เข้ามาอยู่บ้านนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบสาม ตอนนี้ก็ได้วันที่หกนะคะ เข้าบ้านได้วันที่หกแล้วนะคะ
ยังเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนอันนี้ใหม่วันนี้เป็นวันแรกเลยเพิ่ง
ก็เริ่มจะ
เพิ่งเอาเข้าไปหลักครับ
เริ่มเข้าเริ่มเข้าคิดมันเป็นวันแรก
อ๋อ หลัก หลักกลางนี่เหรอคะ
ใช่ครับ
เพิ่งเข้าเช้านี้
วันนี้เป็นวันแรกนะคะ
ก็เป็นเข้าวันแรกครับ
ไอ้ที่ไม่แน่จ้าไอ้มัดแอนนี่ อืม
บุญมี thank you หน่อยเร็วครับหน่อย
อ่ะลืมหรือยัง
ครับ
ลืมหรือยัง
ครับเร็ว
ทางนู้นครับ ครับไปเลย
ครับหน่อยลูกครับหน่อย
ครับเลยดังดังมาเด้สู้ข้างนอกครับ
ครับ
ดังดังดังกว่านี้เลยครับ
ครับ
เออ
เออ
ครับ
แสนคำก็มีเสียงนะคะ แสนคำ
สั่งทีเดียวสามตัวครับ <laughs> สามเชือก
สั่งทีเดียวออกเสียงด้วยกันสามเชือกนะคะ
นี่ไงระแวงเนี่ย
ระแวงทางนี้มาระแวงไม่ไม่สัก
ทั้ง ทั้งแสนคำนะคะ
แต่พูดระแวงบอกเออระแวงจับไอ้ตัว
ทั้งบุญมี ทั้งคำแพงนะคะ ทุกท่าน ตรงนี้น้องๆมีเพื่อนด้วยกันสามเชือกนะคะ ไม่เหงานะคะ อ่า เดี๋ยวสายๆน้องๆก็จะไป แสดงนะคะ ที่ ศูนย์คชศึกษา
เขาก็มาสู้ไหม เอา
อ่าคำแพงกับแสนคำพี่กับน้องเขาจะไปแสดงนะคะสักพัก
เอาเอาเอาเนี่ยเอาเอาเออเอา เอากี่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 เอาเอาเอาเดี๋ยวดูมาลองมาเจอเนี่ยกี่กี่เอา
เอาเอาเออเอา
เอาเออเออเออเอาเอา
น้องยังกลัวนะคะ น้องยังกลัว
เอา
ยังระแวงนะคะ ไม่ได้กลัวนะ ระแวง
เอา
ควานใหม่นะคะ
เอา
ควานใหม่ช้างใหม่ <coughs>
มา มา
ต้องใช้เวลา
มาเว้ย มาเว้ย
สักระยะหนึ่งนะคะ
เออ
เอา
เอาเออ ยิงเนาะ
เองมุติไปปล่อยเมียบุบานะเองที่ที่พนักงานเนี่ยวันนี้
ยังไงวิ่งให้ช่างก่อนเลย เลิกเข้าให้ช่าง เอา
เรื่องนวดเรื่องนึงว่าเนี่ยว่าอีกคน
อี
ไม่จะว่าอยู่
เนาะ
ตามเรื่องว่าว่าเรื่องว่ารักเรื่องคนนี้ละเว้ย
แล้วจีวรลอยใหม่ไหม งานซอยเอาตังซอยซอยดังเงาะซอยเลยหาซอย
เป็นยังไงคะควานหมาย
ก็ยัง ก็เริ่มจะ เริ่มจะมีมิตรมิตรภาพที่ดีแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยัง ต้องอีกจูนอีกอีกเยอะอยู่
อีกเยอะอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าเราต้องอ่านว่าเขา จะมี นิสัยแบบไหน แล้วก็
ค่ะ
จะกลัวอะไรบ้างครับต่อต่อไปนะครับ ก็จะมีเสียวอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ครับ ต้องอ่านดูว่า
เพราะว่าอยู่นู่นน้องเขาจะอยู่แต่ในป่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่แต่ในป่าก็เจอแค่อ่าควาย
ส่วนมาก
ส่วนมากก็เจอแค่แค่ควาย
อยู่นู่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่ภาคเหนือน้องจะเจอแค่ควายนะคะ เขาจะอยู่ในป่า
ควายกับวัวกับพวกหมูป่าอย่างนี้นะครับ
โอ
แต่ไก่
้
พวกไก่พวกนี้ไม่เคยเจอมั้งครับผมว่าน่าจะไม่เคยเจอเพราะว่าตอนนั้นเมื่อวานก่อนไก่ขันอยู่ตรงนู้น
เขาเป็นยังไง
เสียว
เขาเสียว
<laughs> เสียวครับ เสียวไก่ขัน
เสียวไก่ขันนะคะทุกท่าน ทางนู้นอาจจะไม่ค่อยมีไก่นะคะ อ้าว ก็มา อัปเดตนะคะ น้องพลายบุญมี
ตรงนี้
ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
ก็ ก็ยังไม่อาบน้ำหล่อๆนะครับ
วันไหนจะได้อาบคะ
<laughs> ก็น่าอีกสองสองวันครับ เพราะว่า
วันไหนที่ออกเดินใช่ไหม
ได้เลิกวันไหนคุณพ่อ
ประมาณสองสามวันนี่แหละลองดูเรื่อยๆก่อน
อีกสองสามวันครับ
สองสามวันจะออกเดินนะคะ
แต่ว่าเราก็อาบอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ขัดตัวครับ
อ๋อ
แต่เราอาบอยู่แต่เราไม่ได้ขัดตัวครับ
ค่ะ เพราะว่าเข้า เข้าใกล้น้องมากๆ น้องยังระแวงนะคะทุกท่าน
ใช่ครับระแวงผม
ด้วยความที่แบบ อ่า น้องยังระแวงนะคะ เราก็ ก็แบบเข้าห่างๆไปก่อนนะคะ เอาเพื่อ เอาความชัวร์ความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้อง
มานี่ไม่บัว
ฝากทุกท่านนะคะ
กัดอันนี้ไม่บัว
เป็นกำลังใจนะคะให้กับ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วพลายศักใบ เป็นกำลังใจให้ควานหมาย ให้น้องบุญมีนะคะ ปรับตัวเข้ากันได้ไวๆนะคะ
ครับผม
เป็นเด็กด
นี่นี่เร็วมานี่มานี่
ี เลี้ยงง่ายๆนะคะสุขภาพแข็งแรง
มามามา thank you หน่อยเร็วครับหน่อยครับ ครับ ครับ
<laughs> แสนคำ
คุณมี่ ครับหน่อย thank you หน่อยครับ ครับ
เอ
อ่า
อ
ดีครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
อ่ะอีกรอบนึง
ขอบคุณทุกการรับชม
ครับ
ครับ
อ่า
thank you หน่อยครับ
วันนี้ น้องบุญมีขอกล่าวคำว่า
thank you
แต่งตัวนู่น
thank you หน่อยลูก thank you
ครับ
ครับนู่น
หน่อย อ่าสวัสดีค่ะ
เออครับผมสวัสดีครับ